สวัสดีครับ แมวบ้าตกปลาครับ วันนี้ เอาเหยื่อมา test ครับ ที่บ่อหนุ่ม อากาศก็ค่อนข้างเย็นลมแรงมากด้วย ก็เอาตัวใหม่มาครับ ผมให้ชื่อมันว่าบู BlueToyger ครับ เป็นพันธุ์แมวหายาก แต่ใช้กับปลาครับ อันนี้เป็นแบบ S ครับผม ยาวประมาณ สิบเอ็ด เซนครับ เดี๋ยวดู action กัน ไม่รู้ปลากินป่ะ ช่วงนี้บ่อหนุ่มปลาไม่ค่อยกิน จมก็ไม่เร็วมาก อ่า เย็น นี่ครับ ก็ค่อนข้างสายครับ แต่เป็นสายแบบไม่กว้าง แต่ก็สวิงเลยอะครับ นี่ครับ เห็นปะ หวังว่าปลาจะ หวังว่าวันนี้จะมีปลาให้เห็นนะ อากาศเปลี่ยนจากเมื่อวานค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวลองเล่นดู ลองตกดู